มีปัญหาเรื่องประเด็นของการถูกหลอกลวง ปัญหาการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมการประมง การใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย และการถูกหลอกไปค้าประเวณีในเด็กและเยาวชนในสังคมไทยในช่วงปิดเทอม กรมกิจการเด็กและเยาวชนตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรม Kick Off Magic Child Fest Everyday is Children Day มหัศจรรย์วันปิดเทอมให้ทุกวันเป็นวันของเด็ก
ในนามของท่านรัฐมนตรีวราวุธ ศิลปอาชา ขอขอบพระคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเลยนะครับ ที่ ได้มีส่วนเป็นผู้มีอุปการะคุณตลอดจนผู้จัดงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนกิจกรรมมหัศจรรย์วันปิดเทอมให้ทุกวันเป็นวันของเด็ก Magic Child Fest Everyday is Children Day และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนทุกคนให้ได้ใช้เวลาว่าง และพัฒนาศักยภาพของตนเองในช่วงปิดเทอม